ถ้ามันอันนั้นอ่ะ มันแล้วแต่เซิร์ฟเปิดไงมันจะนับ cooldown จากเซิร์ฟเปิดได้ปะล่ะที่วัดอ่ะ แต่ถ้าแม่งลงไฟเดี๋ยวไปค่อยค่อยไปดูไอ้มาโก้ไอ้ไป stream หรือเปล่าวะคนดู
รถไฟพี่จุ่มรางไฟรางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟ
พี่โดนชนอยู่พี่ไปพี่ไปพี่ไปได้พี่ไปได้
ใต้สะพานหลุยใต้สะพานหลุย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปอยู่ใกล้
ตรงนั้น ตรงนั้นไม่มีล้อเหลือนะ
ตรงความตรงความ
มาแล้วใต้พานหลุยวิชั่นวิชั่นหลังคันนึงยี่สิบคันนึง
ปืน
ใต้สะพานหลุย
เออมาช่วย
พี่อยู่
ไม่วะไอ้ไปมันยังไม่ stream เหรอวะ
มีคันนึงจะตก
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแปดดิ
อ๋อแปดจอ
นั่งสองเนี่ยสองนั่งสองเนี่ย
วากิว
จับไอ้แปด
ไอ้ไปมันไม่ stream วะ
กูเล่นกับดีออนให้
ให้อัดให้ไอ้แปด
ไม่ stream แล้วกูหาไม่เจอวะ
มาเติมน้ำมันหลุย
stream แล้วใช่เหรอ
ตกตกแปดหล่นทั่วหมดไอ้ควาย
เจ็บนะกูเจ็บนะกูเจ็บนะกูเจ็บนะ
ได้ปะไม่ได้
ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะ
กูอยู่ในออน
กูเจ็บกูเจ็บเค
สไปซ์เหรอ เขียนไงวะชื่อช่องไอ้ไปมันชื่ออะไรวะคนดู จะหาเลยเดี๋ยว
อีพีป่ะเอ้ยพี่จอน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 อีพีหน่อยอีพีหน่อยอีพีหน่อย
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ไหนล่าสุด
ไปเขียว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 
ไปหาตู้ไปเขียว
ต้องไอ้ไปตู้ตู้ตู้ขับ
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงไล่มันหน่อยดิมึงไล่มันหน่อยดิ
ออดี้ออดี้มาไล่ตู้ออดี้ถนนหน้าคุกออดี้ถนนหน้าคุก
ถอยมา
เอานี่เอาต่อนี่เอาต่อได้เรามีสามเรามีสาม
เอาเล่นหน่อยเล่นหน่อยก่อนได้ป่ะแต่ต้องไปจับปัดก่อน
นี่ก็หาขอดูแบบซิ่งซิ่งหน่อย
มึงเอาต่อได้ป่ะเอา
ไอ้แปดกิโลไปแล้วไอ้แปดกิโลไปแล้ว
อีพีกูนานนะ
ไอ้แปดกิโลไปแล้วตามไปนะเหมือนผมซ่อมนะ
ได้นะไม่ได้ซ้อมได้นะ
ไปตัวผมลงนะ
ไปยิงข้างหน้ามายิงข้างหน้า
อาโกมา
ตู้มันถอยแล้ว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 
ต้อง พี่ครบก่อน
ตู้ใจเย็นตู้ใจเย็นตู้ใจเย็น
มันวกกลับมันวกกลับมันวกกลับ
เล่นรางไฟนะสี่สี่รางไฟ
สี่รางไฟนะเอ้ยไอ้ขาวไอ้ขาว
ไอ้
กูช่วยกูช่วย
ไอ้เด็กมาด้วยนะเค
มันไปมันไปอยู่ในกลุ่มระวังระวัง
ซ่อมไม่ยังตู้ซ่อมไม่ยังตู้
มันกลัวมันกลัวมันกลัวมันไม่ได้หลับไปมันมันกลัวมันกลัวนะมันกลัวนะ
ชนให้กูชนกูระเบิดกูระเบิด
ที่สิบหลังไปที่สิบหลังไป
ถอยถอยถอยกำลังไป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 
อยู่หน้าคุกเนี่ยอยู่หน้าคุกเนี่ยอยู่หน้าคุกเนี่ย
อย่าระวังกูอย่าเสียกูอย่าเสียกูเดี๋ยวมันจะเสียกู
อยู่หลังบ้านเรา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 
เอาเราไม่ใช่ของเพื่อน
โมจิก่อนนะ มันตกหลังไฟฟรีโก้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 
ไอ้โมโจก็ได้อยู่คนดูโมโจก็ได้
ที่ไหนได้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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาให้
ไฟเราโก้ฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งโก้โก้ฟรีหนึ่งโก้ โก้ฟรีหนึ่งไม่ก็พวกมันโง่ไม่ก็ตกมันตกโง่โก้
กดไปกดไปเพื่อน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 ลงลงลงเยอะนะ
โอ้ยโดนโก้อ่ะ
เอาส่งคนนี้ส่งคนนี้
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนหน้าคุก
เพื่อนตายเพื่อนตาย
แล้วเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วอย่าแยกสองไปด้านหลังแดงขึ้นมาเลยไอ้จอนไอ้จอนตัวไฟขึ้นมาตัวไฟตัวไฟขึ้นมาตัวไฟขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไปได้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 
ไปเดี๋ยว
ไปเลย
ไปลงไปลงไป
ไปเล่นหน่อยไอ้เพื่อนเล่น
ตลาดอยู่ซ้ายตลาดอยู่ซ้ายตลาดอยู่ซ้ายอย่าช้าอย่าช้า
เฮ้ย
ตายเหี้ย
อุ้ย
ตายสัตว์กากไอ้สัตว์
เฮียลั่นว่ะ
พี่ลาพี่ลาพี่ลา
ได้จีกูเล่นได้จีกูเล่นได้ จีพี่เล่นได้จีพี่เล่นได้
ตายเหี้ย ตายเหี้ย
ทำไมเสียงมันกล้องจังวะ
ตายโดนกูสินี่ สลับสลับฝั่งตรงข้ามได้ป่ะสลับฝั่งตรงข้ามได้ป่ะไว้บอกเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านได้ป่ะไปหลังบ้านมาได้ป่ะ
ไม้สองก็เดี๋ยวบอกถ้าไม่ทันอ่ะ
เอ็มพีตรงที่มึง
ไม่ไป
พีเอ็มนะ
เห็นแล้ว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 
ล้มล้มเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยผมจะเอาเพื่อนยิงหน่อย เสียงดังเหรอไอ้สัตว์ เสียงดังเหรอไอ้สัตว์ ตายเหี้ยตายไหมไม่รู้ตายสัตว์เหี้ยกากไอ้คุย
ไม่ต้องไม่ต้องเล่นเล่นเล่นกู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 
เดี๋ยวกูว่าไอ้เฮีย
ตายเหี้ย
อ๋อมันไม่ได้พูดในเกมนี่หว่า
เมื่อไรที่ฉันไหลเสียงฉันคือปีศาจที่น่ากลัวที่สุด
โอ้มึงเสียงโคตรดังอ่ะ
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนเราออกสามคนพี่ก๊อตพี่ก๊อตเพื่อนเราออกสามคน ฝั่งฝั่งหน้าคุกพี่พี่โดฝั่งหน้าคุกสามคน
เดินหน้าคุกเยอะมากเลยหน้าคุกเยอะหน้าคุก
คุกจะเพื่อนหน้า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 คุก
เบรกมันหน่อยดิ เบรกหน่อย
เฮ้ยโฟกัสเพื่อนหน่อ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 ยดูว่าโฟกัสเพื่อนกันหน่อย
กูว่าปั๊มยาไม่ติดเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยิงโง่ควาย เอามาหน่อยเอามาหน่อย
วนมาหน่อยวนมาคุมหน้าคุกหน่อย
คุมหน้าคุกพวกเราเหรอ
เฮ้ยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยพี่
ลงพัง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 จอนจอนจอนพี่ต้องซ่อมตรงนี้จอนพี่พี่ออกไม่ได้
เลยเพื่อนไปเลย
ดันไปเยอะๆดันไปเยอะๆเพื่อนดันไปเยอะๆดันไป
โอ้ย
โง่ไอ้ควาย
หลังไฟเราเยอะมากเลยนะ
เฮียโจมันให้คมว่ะ
เราบี้มันได้ไม่เป็นไรเราเราอยู่ริมสะพานเยอะเราอยู่ริมสะพานเยอะเราอยู่ริมสะพานเยอะ
เฮียโจไม่ให้คมตลอดเลยว่ะ
มึงมามึงยิงมึงยิงเลยยิงไอ้อุ้มศพเพื่อนอ่ะ
คุณดูหลังอยู่คุณดูหลังอยู่
ไป
ไปขวาหมด
ใจเย็นๆไหวไหวไหว
เดี๋ยวโดนออกดูเพื่อนหน่อย
สะพานได้ดิ
ไว้โฟกัสเพื่อนหน่อยมาดูเพื่อนหน่อยมาดูเพื่อนหน่อย ฟังฟังกูไปเพื่อนจริงนะตรงบริเวณไอ้นี่ไอ้ตรงอ่าริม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 อ่าริมรางรถไฟเพื่อน
เราเยอะกว่าเราไหวอยู่
เฮ้ย
เยอะกว่าเพื่อน confirm
ไว้ใจหน่อย
พี่ยิงไฟเยอะพี่ยิงไฟเยอะ
มึงบี้มันเลย
ปืนมันยิงฟรีพี่
ไม่ใช่ก็ปืนนะที่ปี มันก็ปี
เข้ามาในเมืองอ่ะเฮ้ยโทษไป
แล้วปืนยิงฟรีพี่ก๊อต
ยิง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 
พี่อยู่อยู่
อยู่พี่
โฟกัสไว้โฟกัสไฟไว้ไหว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 
ถีบแต่พี่อะไรสัตว์
ตำรวจตำรวจ
ตายอีกดิเหี้ย
มันมันมันไหลจัดเลยว่ะโจมันไหลจัดเลยว่ะ
มึงเอาปะกูถามมึงจะเอาปะเหี้ยกากมึงเอาปะมึงเอากูเปล่ามึงว่าเดียวกูปะ ตายดิเหี้ยกากฮะ จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยมันไหลจัดเลยว่ะ ไม่มันน่าจะ stream สามเครื่องปะ
ตายดิเหี้ยกากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มึงดูไอเพจเนี่ย
ภาษาที่คือญี่ปุ่นไม่มีแล้วมาใครจะบอกว่ารักคนที่สุด เฮ้ยพี่ ยิงหน่อยยิงหน่อยกดหน่อยพี่มัดพี่มัดกดหน่อยพี่มัดผมเลยกูทำให้เบเบไปเอาตัวเบ กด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 
โอ้โหแม่งคมอ่ะ
กูสอบพี่ได้หลัง
ช่วยอยู่เปิดช่วยอยู่เปิด เล่น เปิดเล่น เปิดเล่นเปิดเล่นกูฟรีให้กูฟรีให้
โง่แบบเอเลี่ยนเนี่ย
ทางทางเมืองพี่บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
เฮ้ยพี่บ้านเราบ้านเราสามตัวบ้านเราสามตัวบ้านเราสามตัว
พี่มายิงหน่อยพี่มายิงหน่อย
ได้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 ไปยิงหน่อยไป
มายิงหน่อยบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
กดหน่อยกดหน่อย
กูได้แล้วกูได้แล้วได้
ไอ้ไอ้ไอ้เลี่ยม
เฮ้ยใครเล่นฝั่งบ้านเรา
ตาย
มาได้แล้วตรงตรงนี้สองอ่ะ
นี่ไหลจัดอะไหลจัดอะ
แยกอย่าแยก
ตายโอ้โหไม่แตกว่ะ
เฮ้ยไหวแล้วนะไหวแล้วนะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมา
อย่ามั่วอย่ามั่ว
กดหน่อยพี่แฟงพี่แฟงกดหน่อยอย่าให้ลูกอย่าให้ลูกเอาศพออกหน่อยหนมหนมเอาศพออกหนมเอาศพออกหนมกูเล่นเอง
หลบพี่บินตรงที่เดิมตรงที่เดิม
ขึ้นรถกลับขึ้นรถเอาแดงลงมา
พี่ก๊อตพี่ก๊อตผมขอปืนเพิ่มตรงตรงไปบ้านใต้ตอนเหลือตีวัด
อยู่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 
โอ้
ทางรถไฟวอลหลักมาทางรถไฟวอลหลัก
อะไรวะตู้โดนขึ้นมือแล้ว
เยอะมาก
ไม่ตายวะ
เขียว ไอ้สัตว์นี่โดนเขียว
ไปยิงไง
ไปไปไหนบ้างไปไหนบ้าง
เฮ้ยหลังบ้านเราตัวหนึ่ง
เกียร์พี่ต้องเกียร์
ไม่เยอะมากนะ
เออได้
ไม่เสียงมันดูหลอนๆวะคนดู
เบยิงให้กูเบยิงให้กูเบเบยิงไว้เบเบยิงไว้เบ
หนึ่งผมขโมยหน่อยจะเคลียร์แล้วอยู่มันปากโง่ไอ้เหี้ยมันฆ่าตัวเองแต่ตัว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 เหี้ยตัว
ไปเอ้ยฮัลโหลยิงตรงรางรถไฟหน่อยยิงตรงรางรถไฟหน่อยรถไฟรางรถไฟ
กูอยากโดนต่อยว่ะ
ไปอ่ะ
เฮ้ยกูไม่อยากละไม่อยากละกูไม่อยากโดนละ
ใครที่ยังอยู่บนรถวงเป็นวนเป็นวง
ตามไปไกลตามไกล
วนเป็นวงอยู่บนรถวงเป็นวงยิง
ภาษาเฮียอะไรวะ ตายตายพี่ตายตายครับตายตายครับตายครับ
ไปบ้านมันลีเยอะ
เดูไว้มันเยอะมันเยอะแต่มันอยู่บนพื้นมึงใจเย็นมึงขึ้นรถ
อีมันมาลีหลังบ้านหลังบ้านมัน
ภาษาเหี้ยอะไรวะโอ้ย
มันลีเยอะมันมง
เฮ้ย หูกูเอเลี่ยนมากนะให้กูทำอะไรพูดดังๆหน่อยนะ ไม่ทิ้งแล้วนะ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  ไม่ทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
วอลหลักเอารถลงมาหน้าที่ของพวกมึงเอารถลงมา
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
โอเคพี่เปิดที่โชว์เลย
ยิงยิงให้กูเอาไม่ไม่มึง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 ยิงมึงถือปืนเอาไว้ มึงถือ
ถูกต้องถูกต้องมึงเอารถมาลงมาใจเย็นเราจะชนะแล้วใจเย็น
เฮ้ยแล้วไอ้รถมันเนี่ยยิงมึงเห็นว่าเออยิงกดไว้กดไว้พี่มันกดไว้ผมเล่นให้ผมเล่นให้
หลังบ้านมันเยอะหลังบ้านมันเยอะ
นุก recheck เพื่อนนุก recheck เพื่อนนุก
พี่พี่หลังบ้านเราเคลียร์หน่อยอู่รุดใครอะไรยิงมันยิงฟรีพี่
ใบไหนจะช่วยมึงได้ไอ้สัตว์ ใบไหนจะช่วยมึงได้ควายไอ้สัตว์เอาเอาไอ้เหี้ยใบไอ้สัตว์อย่าตบอย่าตบความไอ้สัตว์ชนคนไอ้เหี้ยหมานี่
พี่ยิงช่วยได้ไปหน่อยไปไม่เคลียร์
ยิงในไฟเยอะ
พี่เฉินพี่เฉินตอนนี้เหมือนแยกกันเล่นนะพี่สองไฟนะ
ไม่เคลียร์นะไฟยังไม่เคลียร์นะอย่าคิดว่า
ไม่เคลียร์พี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มันฟรี
ผมเอายาพี่
ไปไปไป
มันเอายาพี่มัน
เฟ่เฟ่ถือดิเฟ่ถือกันหน่อย เฮ้ยยิงหน่อย
ไม่ใช่ครับคนดูเขาเปลี่ยนเป็นอันนั้นแล้วเปลี่ยนเป็นทุ่มหนึ่งแล้ว เขาเปลี่ยนเปิดทุ่มหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดแล้วมาดูเปิดตอนนี้
รับเอา
ฮัลโหลบ้านมัน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทิ้งศพมึงฟัง
ฮะ อืมอันนี้ทำ
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยกดให้หน่อยพี่
ไม่เห็นไม่เห็น
กดหน่อยกดหน่อย อูภาษาอะไรอ่ะ
ฟังผมหน่อยฟังผมหน่อยฟังผมว่าตรงตรงสะพานมันลีนะตรงสะพานมันลีตรงสะพานมันลีใกล้สะพานพอกันหน่อย
ยังยัง
โหหน้าหน้าคุกฮัลโหลนะบ้านมันบ้าน
ดูแล้ว เต็ม TikTok หมดอ่ะบอสเล่นดราก้อนบอลอะไรเนี่ย
พี่พี่ยันพี่ยันยิง ปล่อยเลยเหรอพี่โอเคโอเค
ตายในไฟพอตายในไฟพอตายในไฟ
โอเคพี่โอเค
จะลองโดนล้อพี่จอน
พี่กดให้ผมก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลุกพี่จอนลุกลุกหลังบ้านเลย
โทนี่ช่วยไฟไปโทนี่ช่วยไฟไป
อืมเอาเลย
เอ้า
ผมปล่อยนะผมปล่อยนะได้ไหมบ้านผมปล่อยนะ
คนหนึ่งดันคนหนึ่งฆ่า
เฮ้ยใครอยู่ด้านหลังพี่โทไล่เพื่อนมาหน่อยพี่โท
ไม่ไม่ข้าฟรีข้าฟรี
โจครับพี่โจครับ
แมนแมนเพื่อน
พี่กดไหมลุกเลยได้ป่ะพี่ ผมหาหัวไม่เจอ
ยิงยิงช่วยเพื่อนหน่อย
พี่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 
ใครใครถือศพใครถือศพมาไปแอบได้นะตอนนี้ใครถือศพมาไปแอบแล้วกลับไปช่วยไฟนะ
เอาตัวไปเอาตัวไป
ได้แล้วคือรถฟรีเลยนะศพอ่ะ
ที่กูทำมาทั้งไฟหายหมดตอนกูซ้ำไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายสักที
พี่หลงดีหลงหลัง
มันอยู่ที่ timing ไง
กูทำดีๆมาหายหมดแม่งเอ้ย
กูหน่อย
จะเปิด beta test ยู ไอ
สวยนั่นแหละพี่สวยกูวิ่งไวจัดเลยแหละ
ยังไงวะ วันนี้เปิดหนึ่งทุ่มถึงหกโมง จะเข้า beta test ส่วน ยู ไอ และกิจกรรมต่างๆที่ยังขาดจะถูกอัปเดตเข้ามาวันถัดไป
ตายแล้วพี่ดำตายแล้ว
ถือศพไว้เราโจถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
story ทุกอย่างจะจะประเทศจะประกาศ
พี่หลักไฟเอาศพพี่ดำพี่ดำหลักไฟมันจะเอาศพพี่ดำที่เดิม
เร็ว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 ไม่เป็นไรโจโจไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียว
ยิงกันหน่อยผมเล่นให้ยิงกันหน่อย
เอาคันนี้มึงเอาคันนี้พี่เฉินพี่เฉินเอาคันนี้พี่เฉินเฉิน
มัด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 มองไฟหน่อยพี่มองไฟหน่อยพี่มองไฟหน่อยพี่โดดโดดโดด
ได้พี่ได้
สองคนกดให้หน่อยหลังไฟสองคน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บเศษมาเก็บเศษตัวนอกมาเก็บ
ไอ้กิ้วบอกเพื่อนมาเทมาเทมาเทง่าย
ตามมันไปพี่เฉินกลับไปได้นะถ้ามันไกล
ต้องขึ้นรถป่ะ
พี่หลังบ้านเรามีมีมีรถมีรถคันนึงมีรถคันนึง
ฟังผมแล้วอะแลมโบตรงผมเอเธอ
เออพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
ปิดรถก่อนตอนเนี้ยมันมันมันยังไม่จบ
ไล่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 
ไอ้ฟังผมไปจบแล้วไปจบแล้วฟังผมไป
โอเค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 ออกไปเลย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 
กลางไฟสวยมาแล้วที
ไมโครซื้อซีวิตมาก็ได้แพงไปกินไปเยอะอยู่
ฮัลโหลในวออย่านัวในวอยุดอย่านัว
เอาสีที่เธอจะกินเลยเอามาเลย กินอันนี้ไปเยอะไง จบแล้ววะ
อยู่คันนึงมันได้รถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตู้รอดเฉยว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เลย เออเอาเลยอยากอยากกินแล้วอะไรใครบอก
ไม่ไม่บอกตลอดให้เข้าไฟไม่มีไม่มีใครแบบส่งแล้วแบบให้เล่น
สองสี่หก แปดสิบสิบสองโอ้ก็รอดเยอะอยู่นะสิบสองคน